ยก ลงปกติ ปิดเปิด เปิด ปิด เปิด ปิดเปิดปิดเปิดปิด
ล็อกเดี๋ยววันนี้
เปิด ล็อกล็อกก็ได้ถอดกุญแจก่อน
โอเค
อ่ากดรีโมทก็ได้หรือจะมา ล็อกกุญแจอ่ะล็อกกุญแจดีกว่า ล็อกยังไงวะ ล็อกกดซ้ายบอก หรือกดขวานี่
จากกูก็ลืมว่ะ
อ่ะกดขวา
ลองรีโมทเลย
รีโมทล็อก
โอเคปลดล็อก
ได้อ่ะกดล็อก เปิด
อืมโอเค
ล็อก
บอกพ่อด้วยเปิดเบาๆ
อ่ะค่อยๆเปิดนะครับ
ป๋าครับ ป๋าครับหันหน้ามาป๋าครับ
งานไม่มีประกัน <laughs> อ่ะโอเคส่งงานครับผม ขอบคุณครับ